สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อ พบพ่อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มหลังจากมาแต่หาเฮ็ดพี่น้องสภาพหน้าตายังไม่ได้สวยเลย ตอนนี้ก็เก้าโมงสิบโมงแล้วพี่น้อง ก็ต้มหอยที่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มไปเยื่องเมื่อคืนนี่เนาะ ต้มกินพี่น้อง อืมกินนำกันเด้อปลาลุงไง แล้วก็ตำมะฮงแน่ หิวข้าวพี่น้องเอ้ย หิวข้าวจนสั่นจนเส้นเนาะตอนนั้นก็เก้าโมงเขาเฮ้ยแม่นสิบโมงแล้วบ่ร้อย
ไม่รู้
ประมาณสิบโมงนั่นแหละ กินข้าวนำกันเด้อ ทุกคนเนาะ เป็นต้มหอยแล้วก็ตำมะฮง
เจลซีฟู้ด สบายดีป่ะลุง
ตำมะฮงแซ่บ กินแล้วลูก กินข้าวเนาะ อืม หากมาแตหาเห็ดน้ำแม่น้ำเมื่อย กลางคืนกับพาเยี่ยงหอยพี่น้อง นอนก็บ่ค่อยไปรับเป็นตื่นดอก ขยำ เห็ดหนอหอย มีในนี่ก็สิไปเยื่องไปก้าน
สบายดีป่ะลุง
คือประมาณนั้นทางเอือดลูก ทางแล้วทางแล้ว
นี่มันนานดิ
เดี๋ยวมากคือ ใส่มากลูก มาก ตะกี้แม่น้องแกมบุ้มว่า ว่าสิขายหอยพี่น้อง หอยที่ว่าเฮาไปกานมาเนาะ เฮามาติดซิงเฮาน่ะได้หกโล ปลาลงเลย แล้วก็ ไปติดซิงเขาเจ้าได้แต่สี่โล แม่น้องแกมบุ้มก็เลยบอกขายเนาะหอยบักลายหนึ่ง ได้หกโลพุ่นน่ะ เฮาก็เลยอยาก เราจะเห็ดทง
อื ม
เห็ดทงให้ลูกไปขายอยู่ปากทางเนาะ
แซ่บเลยกินเออจะเห็นเลย มากินนำกันเด้อป่ะลุง
เห็ดทงให้เพิ่นไปขายบ่ฮู้ว่าสิได้ขายหรือบ่ได้ขายเนาะ
สบายดีป่ะลุงมากินอันตำบักหุ่งแล้วเก็บบุงเด้อ
นี่ลูกกิน
ตำบักหุ่งแล้วก็หอยป่ะลุง
แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่คือหอยกระต่ายเนาะ
หอยขี้กระต่าย
หอยโขงบ้านเฮาฮ้องว่าหอยโขง มันมักอยู่แถวทุ่งไร่ทุ่งนา
เริ่มไปก่อนลุงขึ้น
ลูกก็ย่านว่า เที่ยวหาอยู่สามเถื่อปะลูกเลย
อย่างงู
โอ้ งูตาแหกับลายบัดนี้แล้วก็งูทำท่านตอนเฮาสิมาน่ะ พ่องูทำท่านอร่อยเนาะตัวใหญ่เนาะ
เล็กหน่อยฟันกุ๊กใหม่ทำพาคะแรง
อืม งูเขา สภาพไปเป็นแบบนี้นะพี่น้อง
เรากินข้าวแล้วเราก็จะไปขายหอยเลย
ลูกสาวน่ะปวดอยากไปขายหอย แม่เฮ็ดทงให้พี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิได้ขายหรือบ่ได้ขายเนาะ เฮ็ดแล้วเลยส่งหอยก่อน
หอยจูบไปเอาค่ะหอยจูบนะ
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง จิ้มหอยพี่น้อง หอยไปเยี่ยงเมื่อคืนนี่เนาะ อือแซ่บนะลูกกินกิน ต้มหอยกับตำหูเนาะ นี่ จิ้มลงแล้วไปเมื่อคืนนะก็ เดิกๆมาแล้วก็ เขามาแกล้งพี่น้องเอ้ย แล่นจนสิตายเมื่อคืน เขาจะมาแกล้งมาสั่นกงใหม่ใส่เนาะ บางที่ภาษาเขาเห็นใหม่ บืนนูนป้าแหล่นบืนนูน จนถิ่มมาลูกหัวเต่าเลยเมื่อคืนกี้กี้กระแหล่นหันบ่เมื่อคืน
โดย
<laughs> ฝนตกใหม่เนาะคือเมื่อคืนเนี่ยไปเยื่องเมื่อคืนมีแต่งูเนาะเนาะ
อืมได้
งูมันลาย เวลามันออกมา ฝนตกน้ำท่วมหูมัน มันอยู่แถวหูแถวผัง เมื่อวานนี่ลูกกิกกี้กับลูกแก้มบุ๋มไปขายเห็ดพี่น้อง เงินรับแล้วเนาะ เงินบ่ฮอดร้อยเนาะเลยอะไรเทินออกแล้ว
โดย
เงินซาวไปพันพี่น้องเลย กินลูกกิน กินมันอิ่ม อยากไปขายหอยอีก น้องลูกกิกกี้กับลูกบอมบี้สิไปขายหมักม่วงขายเห็ดพี่น้องเอ้ย โพ โพ
สบายดีป่ะลุง
สิไปขายหมักม่วงขายเห็ดอยู่ปากทาง
สบายดีป่ะลุง
แม่ว่าบ่ให้ไปแห่งมั่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็แดดแดดอะป่าลุง หอยจากทงลูกหอยน่ะ
หกสอง
อ๋ออันเห็ดยังขึ้นดูค่ะ เออ หอยแหน่แล้วก็เห็ดหน่อยหนึ่งพี่น้องก็เห็ดนั่นคือหม่นเลยเห็ดนั่นเลย
เฮ็ดหาพันกีบ
ทงหนึ่งสิบพันพี่น้อง ทงหนึ่งสิบพันคือเศร้าหาบาทนั่นแหละเนาะเพราะว่าเงินบาทมันขึ้นแฮง
เอาลงเต็มเลย
เพิ่นสิไปบ่ฮู้ว่าสิได้ขายหรือบ่ได้ขายบ่ได้ขายก็เอามาเด้อลูกเด้อ มีบักม่วงสองถุง บ่ได้ขายแล้วก็พาน้องมา
โดย
อย่าไปอยู่หิวข้าวหิวน้ำได้บุ้มเอ้ยไปหายเอาในน้ำนะลูก
โดย
หายเอาน้ำไป
เป็นปวด
เอาน้ำทุกหนึ่งเด้อ
เริ่มสิไปขายปลาลุงมีเห็ดละโงกนำ
อืมเฮ็ดละโงกน้อยเดียวหั่นแหละ สิได้ดอกจัก ห้าบาทสิบบาท <laughs>
เศร้าบาท
โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่ว่าบ่ให้ไปก็มั่งมั่งพี่น้องมั่งอยากไปขายนะ บอกก็บ่พังลูกก็โอ้ยจะแม่นว่ามั่ง เพิ่นอยากไปขายเห็ดพี่น้องเอ้ยว่านเพิ่นก็ไปเนาะกับน้อง ได้เงินจักพันว่าเก้าพันบ่หรืออันสิบเก้าพันนี่แหละ เมื่อวานนี่เนาะเรือนคาน โน่นนี่นั่นนะ เรือสิบเก้าพันกีบ ก็แม่นบ่บ่ได้ก็แม่นบ่ได้เนาะ อะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้เฮาก็สิอำลาพาจากเลยพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเนี่ยเด้อป้าลุง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ
น้ำบ่มีสบายดีป่ะลุง
ก็มีหั้นแหละลูก